โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวในส่วนของ ตัววาล์วปรับนอก ตัวใหม่ เนาะ นะครับ ตัวนี้เลย ก็คือ เมื่อได้รับสินค้าไปก็จะได้ประมาณ ก็จะเป็นตัววาล์วชุดซ่อมแล้วก็คู่มือ คู่มือก็จะมี อ่าว่าเทสแรงดันไปเท่าไหร่ แต่ตรงนี้คือทางร้านยังไม่ได้เขียนนะครับ อ่า โอเค แล้วก็ข้างในมันก็จะยาวหน่อยนะครับว่า ขั้นตอนต่างๆเนาะ คือเพื่อให้มันละเอียด จะได้ไม่ผิดกัน โอเค ตัววาล์วมันจะมีสองแบบก็คือแบบข้อต่อปิดลมได้กับข้อต่อไม่ปิดลมนะครับ ก็คือจะเป็นข้อต่อตรงๆธรรมดานี้เลย โอเคครับ เครื่องมือที่ทางลูกค้าต้องใช้และควรจะมีคือ ประแจเบอร์ยี่สิบสี่หรือบล็อกเบอร์ยี่สิบสี่ ประแจ L ประแจ L กี่มิล ตอนนี้จะอยู่ที่สี่มิลนะครับ ไว้ขันปิดลม แล้วก็ประแจ L ตัวเล็กไว้ขันตัวนี้ ตรงนี้คือทางร้านจะขันไปแค่เบาๆเนาะ หมุนออกมาได้เลย โอเค ตอนนั้นจะใช้ประแจเบอร์สิบ ชุดซ่อมนะครับ แล้วก็คีมถ่างในกรณีว่าจำเป็นต้องซ่อม แต่วาล์วทุกตัวของทางร้านจะมีการทดสอบแรงดันไป คือลูกค้าได้ไปจะมีลม แต่ถ้าในกรณีได้ไปปุ๊บแล้วไม่มีลม แนะนำให้ลูกค้าเติมลมกลับไปนะครับ แล้วก็ลองเทสจุ่มลงไปในถังน้ำดูว่ารั่วตรงจุดไหน แล้วก็แจ้งทางร้านหรือลูกค้า แกะออกแล้วซ่อมเองได้ โดยปกติจุดที่จะรั่วก็คือจะมีอยู่ประมาณที่คอควิกนะครับ แต่ก็คือ ล็อตเนี้ยทางร้านจะแกะคอควิกออกมาแล้วไล่เปลี่ยน O-ring ใหม่ทั้งหมดทุกตัว แล้วจะ test ก่อนส่ง นะครับ ก็คือจะมีปัญหาตรงคอควิกตรงนี้ อ่าหนึ่งจุด แล้วก็ตรงที่จุดระหว่างส่วนข้อต่อกับตัววาล์ว นะครับ ตอนนี้ทางร้านก็จะเปลี่ยนไปบางอัน เพราะคือทางร้านไม่ได้ขันเข้าไปแน่น เนาะ โอเค มาเลย ลุยกัน ก็คือได้ไปปุ๊บบรรทัดแรกเลยนะครับ ก็คือในส่วนของ เมื่อได้รับสินค้าให้สังเกตด้านเกจด้าน หกพัน กับด้าน สามพัน นะครับ ก็คือด้าน หกพัน ก็จะมีลมไป อย่างเช่นตอนนี้จะมีลมอยู่ สองพันห้าร้อย นะครับ ก็คือจะเป็นลมที่อยู่ในฝาเทส แล้วก็เกจด้าน สามพัน จะเป็นลมลมด้านขาออก ตอนนี้จะตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เอ้ย หนึ่งพันสามร้อย นะครับ อ่า หากข้อหนึ่งข้อสองมีลมอยู่ ก็คือ ถ้า อ่า ตามคู่มือเลย หากไม่มีลมอยู่ก็สันนิษฐานได้เลยครับว่ามี O-ring รั่วบางจุด แต่ถ้ามีลมอยู่ก็คือให้ถอดน็อตตัวเมียนะครับ ถอดน็อตตัวเมียด้านล่าง ก็คือถอดน็อตตัวเมียด้านล่างออกตั้งเล็ก จากนั้นให้ปิดลมตรงข้อต่อ ขันเข้าให้สุด ปิดลมตรงข้อต่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้ทางร้านเปิดไปอยู่เนาะ ก็คือให้ขันปิดนะครับ ปิดให้สุดเลย อ่า โอเค นี่ปิดสุดแล้ว และต่อมาก็คือที่ทางร้านแจ้งไว้ก็คือขันเข้าให้สุด ให้คลายเกจ หกพัน หมุนเกจออกเล็กน้อย หรือแนะนำให้ เคาะเข็มวาล์ว อันนี้ทางร้านจะให้เป็นการเคาะเข็มแทนนะครับ เพราะการซีล การซีลรั่วของงานตัวนี้ปัจจุบันนะครับ คือมันยังใช้เป็น อ่า ซีลรั่วด้วยโอลิงใต้เกจ แต่ก็คือเดี๋ยวล็อตหน้าจะเป็นแบบว่าใช้เป็นเทฟลอนใต้เกจ ตัวซีลใต้เกจวัสดุที่จะใช้ซีลจะมีสาม สามแบบก็คือเป็นซูเปอร์ลีน เป็นเทฟลอน เป็นโอลิง หรืออีกอันนึงเป็นแหวนน้ำมัน แล้วแต่ แล้วแต่การออกแบบนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งใช้เป็นแค่เทปพัน เนาะสำหรับเทปพันต้องเป็นเทปแรงดันสูงเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เทปพันเกลียวสีขาว โอเค ในเคสนี้คือ ก็คือ เดี๋ยวทางร้านจะเคาะออกนะครับ ตอนนี้มีลมอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย เดี๋ยวเคาะทิ้งเลย วิธีเคาะง่ายสุด แต่เสียงจะดังก็คือ หมดครับ ประมาณนี้ โอเค แล้วเรามาดูนะครับว่าใต้เกจที่ทางร้านบอกว่า ซีลโอลิงมันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ เพราะถ้าเราคลายเกจปุ๊บ ลมมันอัดขึ้นมา มันจะอัดเข้าตรงรูระบายใต้เกจนะครับ อัดลงรูระบายใต้เกจปุ๊บ มันลมมันจะอัดขึ้นมาหน้าเกจทันที โอเค อ่ะ แล้วขั้นตอนต่อมาคือ ให้ถอดข้อต่อออกจากวาล์วเพื่อเอาข้อต่อออก คลิปนี้ทางผมจะบีบให้อยู่ภายใน สิบ นาทีนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา โอเค ตอนนี้ สี่ นาทีแล้ว บรรทัดต่อมาก็คือเมื่อถอดข้อต่อออกแล้ว ให้คลายตัวปิดลมออก เพื่อเทส ว่าไอตัวปิดลมเนี้ยทำงานได้ปกติหรือเปล่า เนาะ ถ้าทำงานได้ปกติก็คือลมในฝาเทสมันก็จะมีอยู่ ฟังนะครับ โอเค ฝาเทสทำงานปกติ ก็คลายออกประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ ต่อข้อต่อเข้าตับเข้าถังลม โดยปิดตัวปิดลมไว้ เอ้ย โดยเปิดตัวปิดลมไว้ก็คือเมื่อกี้เราเปิดไว้อยู่แล้วเนาะ ก็คือเปิดไว้เลย แล้วก็ประกอบเข้าถังได้เลยนะครับ วิธีถอดก็เอาประแจ L กดไว้ แล้วก็หมุนนะครับ ข้อต่อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลมเข้าลมออก มีตัวปิด มีโอลิงสองด้าน โอลิงด้านนี้ โอลิงด้านนี้ ถ้าในกรณีว่าแบบว่าไม่มีตัวปิดก็ใส่โอลิงเนาะ ก็ครับ นะครับ ก็ไปใส่ถังได้เลย อันนี้ก็ใส่ถังได้เลย พอใส่ถังปุ๊บ เราก็จะได้ประมาณนี้ ตอนนี้คือทางร้านถังตัวนี้ก็คือมันมีลมอยู่แล้วนะ อ่า ก็จะต่อเข้าต่อเข้าถังลม ตัวปิดตัวเปิดตัวปิดลมไว้ ให้ลมมันวิ่งเข้าถังได้ ตัวปิดลมตัวนี้ก็คือเปิดไว้ เปิดไว้เท่าเมื่อกี้ที่เราปล่อยลมออกจากฝาเทสนะครับ ลมมันก็จะวิ่งเข้าถังปกติ อ่า เสร็จแล้วตำแหน่งตั้งเล็กเนี่ยคือเมื่อกี้ก็คือทางร้านตั้งไว้พันสามแล้วแต่ตัวเนาะแต่ละตัวมันจะไม่เท่ากัน อ่า ก็คือสมมติว่า ตามตามที่แจ้งก็คือตำแหน่งเล็กหากต้องการลดก็คือให้หมุนลดตอนนี้ได้เลยนะครับ ให้หมุนลดได้เลย ก็คือหมุนตามเข็มตามที่ในคู่มือแจ้ง หมุนทวน หมุนทวนเข็มก็คือเพิ่มแรงดัน หมุนตามเข็มก็คือลดแรงดันเนาะ อ่า อันนี้คือตำแหน่งที่ทางร้านตั้งให้ตั้งแต่แรกนะครับ แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ให้เติมลมเข้าถังนะครับ ถ้าในกรณีว่าเราปิดเล็กให้สุดเลยปึ๊บ สมมติเราปิดเล็กสุดนะครับ ตำแหน่งเล็กปิดสุดตัวนี้มันจะลงไปลงไปต่ำสุดเลยนะครับ มันจะลงสุดแบบนี้เลยเนาะ เพราะคือห้องลมข้างในเราขยายไซส์มาด้วยนะครับ แล้วก็ให้เติมลมให้ไหลเข้าไปด้านนี้ตรงเนี้ยเกจให้ให้ประมาณ สองพัน พี เอส ไอ แล้วเราค่อยปรับขึ้นนะครับ เพราะตำแหน่งปรับขึ้นมันต้องหมุนขึ้นมาเยอะพอประมาณเลย ก็ให้หมุนเร็วๆนิดนึงเนาะ อ่า สมมติประมาณนี้นะครับ เพราะบางตัวคือลมมันจะวิ่งออกมาทางรูนี้ด้วย ถ้าเราไม่ได้ปิดมัน โอเค ถังนี้มันมีลมอยู่แล้ว เรามาดูกัน พอเปิดปุ๊บ มันจะเป็นยังไงนะครับ มาดูกันเลย นี่ครับ นี่เลย ลมมันออกที่รู สักครู่นะครับ เดี๋ยวทางร้านดู ถ้าในกรณีว่าลมออกที่รูจริง เราต้องแกะชุดนี้ออกมานะครับ แต่โดยปกติทางร้านจะเทสและแก้ไปแล้ว อันนี้คือเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งหยิบออกมาจากกล่อง ยังไม่ได้แก้อะไรนะครับ เดี๋ยวทางร้านแก้แป๊บนึง อ่ะ โอเค สำหรับชุดแหวนที่สาเหตุที่เมื่อกี้ลมมันพุ่งออกมาได้ก็คือตัวโอลิงตัวในสุดนี้นะครับ คือมันมันผิดไซส์มาจากโรงงาน เดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนให้ถูกเบอร์นะครับ แล้วเรามาดูกันว่ามันจะรั่วอีกไหม โอเค มาต่อกันนะครับ อันนี้คือทางร้านเปลี่ยนโอลิงเรียบร้อยแล้ว ปึ๊บ เปิดตัวปิดลม ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าในกรณีเล็กต่ำเราก็ตั้งขึ้นไป ให้หมุนทวนเข็มนะครับ ครับ มันก็จะขึ้นไป แต่อันนี้คือลมในถังมันต่ำแล้ว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเกจหกพันเนี่ยให้อิงจากเกจสูบนะครับ ว่าแรงดันลมเท่าไหร่ เกจตอนนี้มันชอบเพี้ยนนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ลมในถังก็จะเหลืออยู่ประมาณ พัน พันแปดร้อย นะครับ ก็คือถ้าเกจสองตัวนี้แรงดันมันจะแปรผกผันกันนะครับ สมมติว่าตัวนี้ลงมาเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตอนนี้มันก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้าตรงนี้เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนี้ก็จะต้องต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อ่า โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับการใช้งานนะครับ อย่างอื่นก็ที่สำคัญก็คือในส่วนของต้องหมุนทวนเข็มเท่านั้นในกรณีปรับเล็กขึ้น ถ้าในกรณีลดแรงดันหรือว่าต้องการถอดถังขันปิดนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ ก็จะประมาณนี้ โอ้ย คู่มือไปนู่นเลย โอเค เสร็จแล้วก็สำหรับคู่มือนี้ถ้าหากมีใครสงสัยก็แชทถามเข้ามาได้นะครับ สั่งทางไหนรบกวนทักกลับทางนั้นนะครับ อย่า อย่าทักมั่วทาง เพราะทางร้านต้องเรียกประวัติข้อมูลในการสั่งนะครับ โอเค ขอบคุณในการติดตามรับชมนะครับ ส่วนตอนนี้ก็จะเป็นบล็อกแกนวาล์ว บล็อกแกนวาล์วใส่ตรงไหนใส่หน้าเข็มนะครับ ในชุดซ่อมก็จะมีพวก O-ring ภายในกับ O-ring ข้างนอกให้ไปเนาะครับ เปลี่ยนได้ทุกจุด บล็อกแกนวาล์วก็จะประมาณนี้ แต่มันจะฟิตนะครับ ใส่ตอนที่มีลมอยู่ แล้วอัดเข้าไปเลย มันจะอยู่กับที่ของมัน ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วด้านหลังก็จะมีโลโก้สวยๆของทางร้าน ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย